ว้า อ่า ว้าวว้าวว้าว เฮ้ย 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 ปีเมื่อกี้มันขึ้นมันเกินตีไทยทำเป็นเก่ามากเดี๋ยวมึงได้จมตีนไงโธ่ไอ้หน้าหีก็พวกมึงหนีกันมาใส่เสื้อโจ๊กเกอร์มึงควรไปสีธัญญา
เว้ยวันมอเดินมาเนี่ยเพื่อจะฟาดมึงนี่มันดนตรีไทยเดี๋ยวกูจะตีด้วยไม้ระนาดแล้วกูจะตีที่หน้า และด้วยกีตาร์โปร่งไอ้เหี้ยแม่งเด็กโข่งเดี๋ยวกูกระโดดไปเตะที่หน้าเลย
และแม่งก็ไม่เก่งไม่ต้องมากินตังค์ถ้ามาเจอกับกูไม่ต้องมาคิดตังค์มึงไม่ต้องจะปิดหรือว่ามาคิดทำอ้อพวกมึงได้คิดยังถ้ามาเจอกูเดี๋ยวกูเตะให้แตกอย่ามาต่อยเดี๋ยวกูเตะให้แตกมึงยังอ่อนเดี๋ยวกูเตะให้ตายกูมีไพ่ตายเอาควยให้แดกไอ้สัส
โธ่ไอ้หน้าดังหีกูรู้พวกมึงมันบ้ากามไม่ต้องฟ้องว่ารักเมียมึงอยากเห็นฝรั่งที่หน้างานกูเนี่ยเล่นบทกูบอกตรงๆกูเล่นบูรอยลิปสติกเนี่ยบอกเมียไปสิมึงเล่นชู้